หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบบาทกับรหัสขอสี่นะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ขอสี่แม่ขอสี่พิมพ์รหัสมาเลยแม่ขอสี่
ราคารวมส่งแล้วจ้าลูกค้าจ๋าราคาที่เราแจ้งไปคือรวมส่งแล้วนะ
ราคารวมส่งแล้วไม่มีบวกเพิ่มนะร้านเราไม่มีบวกนะ
จ้า
ขอสี่เลยแม่ขอสี่มาเลย
ใครที่ขอไว้คะลูก
ขอสี่มาแล้วขอสี่มานานแล้ว ฮะ
พี่นี
ปิดที่ดูดีแล้วนะ ปิดที่พี่นีค่ะขอสี่พี่ทิพย์มาเอ่อพี่ทิพย์มารหัสนี้ค่ะ
มาต่อกับรหัสขอห้าจ้ะ
สี่กิโลสองค่ะ
สี่กิโลสอง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ
เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเอาพันสองร้อยบาทถ้วนๆพอ
หนึ่งพันสองร้อยบาททวนกับรหัสขอห้านะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ขอห้าค่ะแม่ขอห้าแล้วค่ะ แม่ขอห้าแล้วนะแม่นะมาเลยเร็ว ไปที่พี่มิ้วนะคะขอหกไป
ปิดที่พี่มิ้วค่ะ มาต่อกับรหัสขอหกจ้า
ขอหกจ้า
สี่กิโลหนึ่งจ้า
สี่กิโลหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดบาทค่ะ
เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดบาทค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดบาทหนึ่งพันสองร้อยบาทถ้วนค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยบาททวนกับรหัสขอหกนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ขอหกขอหกขอหก
มาเลยจ้ะ
แม่รหัสขอหก ไปที่พี่มิ้วนะคะขอเจ็ดต่อเลยค่ะ
ปิดที่พี่มิ้วค่ะ มาต่อกับรหัสขอเจ็ดจ้า
ขอเจ็ดต่อเลยแม่ขอเจ็ด
สี่กิโลครึ่งนะจ๊ะอยู่ในราคา
ใช่ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า บาทจ้า
เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้าเอาพันสองร้อยเก้าสิบก็พอค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทกับรหัสขอเจ็ดนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ขอเจ็ดนะแม่นะหนึ่งพัน
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบค่ะขอเจ็ดค่ะมาเลย
พี่จ๋าเขียนขอไข่ได้เลยไม่ต้องขออขอนะพี่จ๋าพิมพ์ขอไข่มาได้เลย
ขอเจ็ดค่ะ ไปที่พี่พัชรานะคะพัชราพัชราค่ะไปขอแปด
ปิดที่พี่พัชราค่ะ มาต่อกับรหัสขอแปดค่ะ
สามกิโลเก้าค่ะ
ขอแปด
เท่าไหร่นะ
สามกิโลเก้า
สามกิโลเก้า
สามกิโลเก้าค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทเอาหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทถ้วนพอค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาททวนกับรหัสขอแปดนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ขอแปดขอเอาแค่หนึ่งพันหนึ่งร้อยค่ะแม่
มาเลยจ้าพิมพ์รหัสและตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลย
ราคาถ้วนถ้วนพอค่ะขอแปดขอแปด ขอแปดขอราคาถ้วนพอค่ะขอแปดนะคะ พิมพ์มาเลยขอแปด ไปที่พี่ออฟนะคะขอเก้าต่อไปเลยค่ะ
ปิดที่พี่ออฟนะคะ มาต่อกับรหัสขอเก้าจ้า
กิโลหกค่ะ
ทุเรียนมีไม่กี่เข่งนะคะ
เท่าไหร่นะ
กิโลหก
สามกิโลหกนะจ๊ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดบาทค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดบาทเอาพันห้าสิบบาทพอค่ะ
หนึ่งพันห้าสิบบาทนะจ๊ะกับรหัสขอเก้าแล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ขอเก้าขอเก้าแม่ค้าทุกคนระวังให้ดีเราไม่ทักเพื่อนหาลูกค้าเด็ดขาดนะถ้ามีคน add เฟซไปให้บล็อกทันทีเพราะนั่นคือมิจฉาชีพอย่าไปต่อปากต่อคำแค่บล็อกเลยคือ save ตัวเองที่สุดถ้ามีเฟซชื่อแพรรี่ไพวันหรือไพวันวรรณบุตร add เฟซไปให้บล็อกทันทีเท่านั้นเพราะนั่นคือมิจฉาชีพ
แล้วพี่พบ
ปิดที่พี่
กิ้ง
พี่กิ้งนะคะปิดที่พี่กิ้งนะขอเก้า
เออไป
มาต่อกับรหัสขอสิบค่ะ
ขอสิบ
กิโลหนึ่งค่ะ
เท่าไหร่นะ
สี่กิโลหนึ่ง
สี่กิโลหนึ่งนะจ๊ะ
นี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพิมพ์นะจ๊ะรอป้ายขึ้นก่อน
หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดบาทค่ะ
เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดบาทค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดบาทเอาหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทพอค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทกับรหัสขอสิบนะจ๊ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋ารบกวนให้เห็นป้ายก่อนนะแล้วลูกค้าค่อยพิมพ์รหัสส่งมานะจ๊ะพี่จ๋า
ขอสิบขอสิบ
มา ปิดที่พี่นันนะจ๊ะ
ขอสิบเอ็ดค่ะ
ขอสิบเอ็ดต่อเลยจ้า
สามกิโลเก้าค่ะ
สามกิโลเก้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบพอค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกับรหัสขอสิบเอ็ดนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ขอสิบเอ็ดแล้วนะแม่ขอสิบเอ็ดแล้วนะ
พิมพ์รหัสและตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
รหัสและตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลย เท่านั้น ท่อนั่นท่อนั่น มาค่ะ
ขอสิบเอ็ดปิดที่พี่นิดค่ะ
ปิดที่พี่นิดค่ะต่อไปค่ะ
ปิดที่พี่นิดนะคะ ขอสิบสองต่อเลยจ้า
ขอสิบสองต่อเลยค่ะ
สามกิโลเก้าค่ะ
สามกิโลเก้า
สามกิโลเก้านะคะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกับรหัสขอสิบสองนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ขอสิบสองแล้วแม่ขอสิบสอง
พิมพ์รหัสและตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลยนะขอสิบสองแล้ว
รหัสและตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลยค่ะขอสิบสองแล้วนะแม่นะขอสิบสอง ขอสิบสองราคาใครอยากได้สองลูกหรือสามลูกแจ้งบอกได้นะเราเอาขึ้นให้ได้หรือหนึ่งเข่งมีราคาโปรพิเศษหนึ่งเข่งนะคะ
หนึ่ง
ขอสิบสองมาแล้วค่ะ
ขอสิบสองปิดที่พี่ตาล
ปีพี่ตาลค่ะขอสิบสามค่ะ
ขอสิบสามต่อเลยนะจ๊ะ
มีใครอยากได้หนึ่งเข่งไหมคะ
หกกิโล สี่ค่ะ
หกกิโลสี่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดเอาหนึ่งพันแปดร้อยถ้วนพอค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยบาทถ้วนกับรหัสขอสิบสามค่ะ
โปรฉลองพระศึกใหม่โปรพระศึกใหม่ มาเลยพระศึกใหม่แล้ว
อืมอืม
อะไร
ดีใจเหลือเกิน เฮ้ย
ก็ไม่รู้สินะ ขอสิบสามค่ะเออขอสิบสามค่ะ พี่หนิงมาสิบสามแล้ว ขอสิบสามกันค่ะมาแล้วค่ะขอสิบสาม
ปิดที่
ปิดที่พี่ ปิดที่พี่จิ๊บค่ะขอสิบสี่
ขอสิบสี่ต่อเลยนะจ๊ะ
ขอสิบสี่สามกิโลแปดจ้าของ
จะ
สามกิโลแปดนะจ๊ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสามบาทค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสามบาทเอาหนึ่งพันห้าสิบบาทพอค่ะ
หนึ่งพันห้าสิบบาทกับรหัสขอสิบสี่นะจ๊ะลูกค้าจ๋ามาเลย
ขอสิบสี่แม่รอให้อ่านราคาหน่อยนะคะราคาก่อนแล้วแม่ค่อยเอฟกันนะเพราะว่าเดี๋ยวพอมันได้ราคามันเป็นลูกใหญ่ราคาสูงแล้วแม่จะยกเลิกกันไม่ได้นะจ๊ะ
ขอแบบหนึ่งลูกห้าโลได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอ้สักครู่นะจ๊ะ
ยาก
ตอนนี้ยากเลยน้องค่ะเลยพี่ยาค่ะ
ปิดที่พี่ยานะคะ
ปีที่พี่ยานะคะต่อไปเลยค่ะพี่ยาคนลุม
ขอสิบห้าต่อเลยจ้าคนละยาค่ะ
โอเค
ห้ากิโลเจ็ดจ้า
ห้ากิโลเจ็ดนะจ๊ะอยู่ในราคาหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้าบาทค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย
เก้าสิบห้าค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยถ้วนค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยบาทถ้วนกับรหัสขอสิบห้านะจ๊ะลูกค้าจ๋า
อืม
เจ้าเดียวกันหรือเปล่า
ก็มันคนละเจ้า ใช่เจ้าบนก่อนค่ะ
ไป
มาเลยจ้าลูกค้าจ๋ากับรหัสขอสิบห้านะพิมพ์รหัสและตามด้วยชื่อเล่นมาเลย
ขอสิบห้านะคะขอสิบห้านะแม่นะ พี่หนิงมาสิบห้าดีกว่าเร็วสองลูกสวยๆถ้าสั่งสองลูกราคาจะคุ้มนะคะเพราะว่าได้ราคากล่องนะคะหนึ่งกล่องได้สองลูกก็คิดราคาส่งเหมาเหมาเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ปีที่พี่นันนะคะโอ้โหพี่นันกี่รหัสแล้วเนี่ยไป
ปิดที่พี่นันนะคะ มาต่อกับรหัสขอสิบหกค่ะ
ขอสิบหกค่ะ
สี่กิโลสี่
สี่
สี่
จ้า
กิโลสี่
กิโลสี่
หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ดบาทค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบพอค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทกับรหัสขอสิบหกนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
พันสองร้อยห้าสิบค่ะ
พิมพ์รหัสและตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลย
เดี๋ยวละ ไป
อะไรอ่ะ
ไม่เอาแล้วไง
อืม
อันไหนอ่ะอันใหม่เหรอ
ทิ้งเลย
อันเก่า มาค่ะ หมอนทองค่ะหมอนทองเนื้อหนึ่งจันทบุรีนะคะทุเรียนหมอนทองจันทบุรีเท่านั้นค่ะ
มา
ลูกสวยมากเลยนะจ๊ะ
เราไม่ขายทุเรียนอื่นนะคะเราขายแต่หมอนทองเนื้อหนึ่งจันทบุรีนะคะคัดคัดเนื้อให้นะคะ สิบหกค่ะ
มาเลยจ้าลูกค้าจ๋าขอสิบหกแล้วนะขอสิบหกแล้ว
พี่ออนได้ไปได้ยังพี่ออนไม่ทันมาเอารหัสนี้นะเอาสิบหกนะแม่นะมา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบค่ะ กับขอสิบหกรหัสวันนี้ขอไข่นะคะ ขอสิบหกค่ะแม่ขอสิบหกพิมพ์มาเลย มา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 เดี๋ยวเอาลูกข้างหน้าขึ้นให้ใครต้องการกับลูกใหญ่ๆขอสิบหกพิมพ์มาก่อนเลยค่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง ลูกสวยนะลูกสวยภูสวยพิมพ์มาเลยแม่แล้ว ไม่ต้องรอนานไม่ต้องสตัน ไม่ต้องสตันไม่ต้องสตันมาเลยทุเรียนมีแต่สวยๆอวบอวบ อวบอวบเนื้ออวบอวบสวยๆพิมพ์มาเลยค่ะ ขอสิบหก ลูกสวยทำไมไม่เอากันเนี่ยลูกสวยสวยจะตายเนี่ยลูกกลมภูกลมภูเหลี่ยมเชียว
มาเลยจ้าลูกค้าจ๋าขอสิบหกแล้วนะขอสิบหกแล้วนะ
ขอลูกใหญ่ค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วขอสิบหกเอาลูกใหญ่มาให้เขาอย่าไปเถียงลูกค้าลูกค้าคือพระเจ้า ปิดที่พี่มะลิค่ะไปเอาลูกใหญ่ๆ
ปีที่พี่มะลินะคะ ขอสิบเจ็ดต่อเลยจ้า
นี่ลูกใหญ่ข้างหน้านี้
ไปเอาลูกใหญ่ข้างหน้ามา เขาไม่ชอบของเล็กลูกค้าก็ชอบของอวบๆเขาชอบแบบน้ำฝนอวบๆใหญ่ๆ ชอบแบบไซส์โอ่ง
สี่กิโลเจ็ดจ้า
สี่กิโลเจ็ดนะจ๊ะ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้าบาทค่ะ
เท่าไหร่
หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้าบาทค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้าบาทเอาพันสามร้อยห้าสิบเอาเอาเอา
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทกับรหัสขอสิบเจ็ดนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ขอสิบเจ็ดขอสิบเจ็ดทุเรียนมีไม่เยอะนะวันนี้บอกก่อน
มาเลยจ้ะ ขอสิบเจ็ด
แม่อยากได้แม่ได้เลยแม่เอฟกันเลยขอสิบเจ็ดแล้ว
พิมพ์รหัสและตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าขอสิบเจ็ดแล้ว
รหัสและตามด้วยชื่อเล่นเลยค่ะขอสิบเจ็ดปิดที่ ปิดที่พี่รักนะคะขอสิบแปดค่ะ
ปีที่พี่รักนะจ๊ะ ขอสิบแปดต่อเลยนะจ๊ะ
ใครอยากได้ของใหญ่มา
สามกิโลหกค่ะ
สามกิโลหกนะจ๊ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดบาทค่ะ
หนึ่งพันห้าสิบบาทค่ะลูกกลมๆ
หนึ่งพันห้าสิบบาทนะจ๊ะลูกค้าจ๋ากับรหัสขอสิบแปดนะ
ขอสิบแปดขอสิบแปดหนึ่งพันห้าสิบบาทเท่านั้นพอค่ะ
ราคานี้รวมส่งแล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
มาแล้วมาแล้ว
ปิดที่พี่ ปิดที่พี่ทิพย์นะคะ
เออ
มาต่อกับรหัสขอสิบเก้าค่ะ
ไม่ต้องเลยพากันไปมั่วตัวกันไปหมด
กิโลค่ะ
เท่าไหร่นะ
สี่กิโล
สี่กิโลนะจ๊ะอยู่ในราคาหนึ่งพันสองร้อยสิบเก้าบาทค่ะ
พากันไปเสียคนไปหมด ฮะ
หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้าบาทค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกับรหัสขอสิบเก้านะจ๊ะลูกค้าจ๋า
มาค่ะขอสิบเก้าหนึ่งพันหนึ่งร้อย
ห้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ขอสิบเก้านะจ๊ะลูกค้าจ๋าขอสิบเก้าแล้ว
มาเลยแม่ขอสิบเก้าแล้วกี่วันกินได้
ประมาณสามถึงเจ็ดวันนะคะ
สามถึงเจ็ด
ไป
แล้วแต่สภาพอากาศนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า
จ้า
คุณลูกค้าอย่าใจร้อนนะ
ปิดที่พี่ยุ้ยค่ะ
ปิดที่พี่ยุ้ยนะคะขอยี่สิบ
มาต่อกับรหัสขอยี่สิบค่ะ
ห้ากิโลแปดจ้า
ห้ากิโลแปด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสามบาทค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสามบาทเอาหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทพอค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทกับรหัสขอยี่สิบนะจ๊ะลูกค้าจ๋ามา
ขอยี่สิบขอยี่สิบ
ขอยี่สิบแล้วนะ
มาเลย
พิมพ์รหัสและตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลยนะจ๊ะ
อุ้ยน้ำฝนหนอน
ปิดที่พี่แอนนะจ๊ะ มาต่อกับรหัสขอยี่สิบเอ็ดค่ะ
ต่อไปค่ะ ขอยี่สิบเอ็ดต่อเลย
สี่กิโลหกค่ะ
สี่กิโลหกนะจ๊ะอยู่ในราคา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด บาทค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยถ้วนค่ะ
น้ำฝนกลัวหนอนตัวแค่นี้
หนึ่งพันสามร้อยโอ้ย โอ้ย หนึ่งพันสามร้อยบาททวนกับรหัสขอยี่สิบเอ็ดจ้าลูกค้าจ๋า มาเลยจ้าขอยี่สิบเอ็ดขอยี่สิบเอ็ด
เนี่ยบอสชอบกินหนอนแบบเนี้ย
บอส อุ้ย
ลงไปนี่แล้ว
ปิดที่พี่ลีนะคะ มาต่อกับรหัสขอยี่สิบสองค่ะ
ขอยี่สิบสองค่ะ
ตาตาหยิบ